ไว้ครับ
好像花儿
ท่าแรกนะครับ L step ง่าย L step
在
L step
里，
L
在哪里见过你？
L L
那在
มาด้านหน้าครับ L
里，
L
梦里
L step
见过你。
ดูตัวเองด้วยว่าตัวเองเต้นยังไงท่า L นึกไปด้วย เราเรียนท่านะ เราเรียนท่านะครับ
就是
เพราะเดี๋ยวนักเรียนไม่รู้จักชื่อท่าอีก
在哪里
เป็นปัญหาใหญ่เลยไม่รู้จักชื่อท่า
见过
L step
你？你的笑容这
นี่ L step L นะ
我一时
L step นะ
在
L step
梦
นะครับ L step หนึ่งเพลง L step วันนี้คุณครูไม่รีบนะ L step L step คุณครูอยากให้นักเรียนเต้นได้นะครับ จะย้ำท่านานด้วย ปกติไม่สอนนานขนาดนี้นะ ไม่รักไม่สอนนานขนาดนี้นะเนี่ย L step
甜蜜
L step
蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在 春风里，开在
L step L step L step
哪
L step
里，在哪里见过你？
L step
那
สุดท้าย
在梦里，
L step ท่าต่อไป step touch ไว้หนึ่งท่าแล้วหนึ่งท่าแล้วท่าอะไรครับฮะท่าอะไรครับ
是你，
ท่าอะไรครับ
是你，梦见的
ท่าอะไรครับได้ยังหนึ่งท่าคือท่าอะไร
就是哪里
L step
见过你？
เก่งมากนะครับท่าต่อไปนะครับ Grapevine Double Knee นะครับดูครูก่อนนะท่านี้จะเป็นการไขว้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 แล้วก็ตีเข่านะครับไขว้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 แล้วตีเข่าดูก่อนนะทัดไว้เท่ากัน 4 3 Grapevine Double Knee ไขว้ไขว้แล้วตีไขว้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 ใหม่ไขว้ไขว้ไขว้แล้วตีเข่าไขว้ไขว้ไขว้แล้วตีเข่าไขว้ไขว้ไขว้แล้วตีเข่าย่ำไว้ย่ำย่ำย่ำแล้วตีเอาใหม่ Grapevine double knee Grapevine double knee ไขว้ขึ้นลงแล้วตี ย่ำย่ำไขว้ไขว้แล้วตี Grapevine double knee ท่านี้เรียกว่า Grapevine double knee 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 สุดท้าย Mambo Mambo อันนี้ Mambo รู้จักไหม รู้จักไหม Mambo ไม่ต้องใส่นะครับครูจะเป็นท่าพัก นะครับเอาท่าไว้เบรกก่อน นี่คือท่าเบรกนะครับนักเรียนเรียนไปได้สองท่าแล้ว สองท่า ท่าแรกคือท่าอะไรครับ ท่าแรกคือท่าอะไรครับ ไม่รู้เลยเฮ้ยไม่ได้นักเรียนไม่ได้ นักเรียนเรียนไปนักเรียนก็ต้องรู้ท่าด้วย นะครับท่าแรกคือ L step นะครับท่าต่อไปก็เป็นท่า Grapevine double knee เตรียมตัว 4 3 L step L step สองรอบ Grapevine double knee Grapevine double knee Grapevine double knee Mambo ไว้ แค่นี้ แบตคุณครูหมด นักเรียนแบตคุณครูหมดคุณครูจะ เปลี่ยน sound เป็น sound ธรรมชาตินะจ๊ะ นักเรียนจะได้ยินเสียงจากลำโพงนะฮะ แบตหมดอะตัวเอง ฟังเสียงจากลำโพงนะ เอา แบตจะหมด <laughs> ฟังเสียงจากลำโพงนะ Mambo นักเรียนได้สองท่าแล้วใช่ไหม Grapevine นักเรียนทำสองรอบนะนักเรียนเก็บทำ grapevine เอ้ยไม่ใช่ทำ L step สองรอบนะครับเสร็จแล้วทำ grapevine double knee สองรอบ L step รอบที่สอง L step ต่อไป grapevine double knee grap grap dou grap grap double knee Mambo แค่นี้ เข้าใจยัง เข้าใจยัง L สองรอบนะแล้วก็ grapevine double knee ไปกลับ เอาใหม่ L step L step Grapevine double knee grapevine double knee grapevine double knee to mambo แค่นี้แหละนะนักเรียนต่อท่าให้ได้นะครับจบ L ยังไงนะครับจบ L ตรงไหน ท่าต่อไปเป็น grapevine ก็ออกไปเลยดูดีๆ L step จบแบบนี้ปลายเท้าจิ้มแบบนี้นะ ต่อไปเลย grapevine ก้าวขาไปเลยอึ๊บ double knee grapevine double knee mambo แบบนี้นะครับต่อไปนะครูคิมจะเหลืออย่างละหนึ่งท่านะครับ L step ไปกลับแล้วก็นักเรียนทำ grapevine double knee แล้วไปพักตรงนู้นนะครับขาขวาจะทำ mambo นะขาซ้ายทำ mambo นะ เอาใหม่ดูดีๆเตรียมตัว 4 3 2 L step L grapevine เลยครับไขว้ แล้วตี พักด้วย mambo ซ้ายอึ๊บ พักซ้ายแล้วนะ ต่อไปก็ออกด้านซ้ายนะครับ L step นะเข้าใจยัง ท่าที่เปลี่ยนจากขวาเป็นซ้ายก็คือ grapevine double knee นะครับก็ออกด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเลยเราทำ L step ต่อไปเราเรียนซ้ายนะครับ L 2รอบ L 2รอบรอบหนึ่ง รอบ2 L ใหม่ ต่อไป grapevine เลย grapevine double knee grapevine double knee ไขว้ไขว้ไขว้แล้วตีเข่าจบซ้าย mambo ไว้หน้าอึ๊บ บางคนยังต่อท่าไม่เป็น ไม่เป็นไร ดูดีๆต่อท่าไม่เป็นแต่ท่าเดี่ยวตอนท่าเดี่ยวอ่ะได้เชียร์ L step L step grapevine double knee ยังไง grapevine double knee grapevine double knee อีกรอบนึง mambo ไว้ซ้ายอึ๊บ ต่อท่าให้ได้นะถ้าต่อท่าไม่ได้ก็ยากนิดนึงนะ ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละต่อท่ากันไม่ได้ เอาใหม่ซ้ายอย่างละหนึ่ง L step grapevine double knee double mambo อึ๊บ mambo ไว้ เข้าใจยัง เข้าใจยัง อย่างละหนึ่งท่านะครับไปกับขวาซ้ายนะ ใจเย็นๆนะ ต่อท่าให้ได้นะ ต่อท่าให้ได้นะท่าเดียวทำได้เชียร์พอทำงงเลยต่อท่าเนี่ย นักเรียนดูขาแต่ท่าละท่าที่มันจบด้วยนะครับ L step มันจบตรงไหน แล้วก็ออกท่าที่2ไปเลยดูท่าจบของแต่ละท่า 4 3 L step จบตรงนี้ออก grapevine เลย mambo ไว้อึ๊บเห็นไหมแล้วออกด้านซ้ายเป็น L step 4 3 L step grapevine double knee mambo ไว้อึ๊บนี่ได้แล้วเข้าใจยัง เข้าใจเกือบหลุดเฟรมฮะต้องเข้าใจนะไม่เข้าใจยากเลยต่อท่าเนี่ยนะครับ ตอนคุณครูสอนท่าเดียวเนี่ยโห ท่าเดียวได้นะ grapevine double knee grapevine double knee ได้เชียร์แต่พอเอาท่า grapevine กับ L step มาบวกกัน ไอ้หยังวะไอ้หยังวะ อีหยังวะนี่อ่ะ ต่อได้ให้ได้ ต่อได้ให้ได้ท่าเดียวทำไมทำได้ ท่าเดียวทำไมทำได้ก่อนทำไมต่อท่ามันไม่ได้ มันก็ทำไปทีละท่านี่แหละเข้าใจยัง
我人名字你都说
ต่อไป ขวาซ้ายยาว ตั้งแต่ L เตรียมตัว 4 3 L step
你说过
grapevine double knee
一等就是一
L step
365个
grapevine double knee
把我的爱情还给我。
L step grapevine double knee L step
你说过两天
grapevine double knee
一等就是一年
L ยังไง L ยังไงอะ
365
grapevine ยังไง double knee ยังไง L ยังไง L
把我的爱情。
grapevine double knee L L grapevine double knee L step grapevine double knee L step grapevine double knee L step ก้าวไปเลย ไม่ต้องหยุดพักตรง L นะดูท่าที่มันจบด้วยมันจบแบบนี้อะไรก็ก้าว L ไปเลย นั่น grapevine ไปเลย double knee ก้าวไปทำ L เลยก้าวไป grapevine ก้าวออก ตีเข่า L เลยก้าวไป grapevine double knee L ก้าวไปเลยฮึบ ก้าวชิดนะดูดีๆ double L step grapevine double knee double L ก้าวไปเลยนะ grapevine double knee L step Grapevine ก้าวไขว้ double L Grapevine ยังไง double knee L step Grapevine double knee L step Grapevine double knee L step หรือมันไม่ยาก L step Grapevine double knee ก้าวไขว้ไขว้ตี L Grapevine double knee L step Grapevine double knee ก้าวไขว้แล้วตี L step Grapevine double knee L step Grapevine double knee ยอดเยี่ยมไปใหม่ เริ่มได้อะแรกๆนี่โอ้โห ต่อท่ายังไงฮึพอเริ่มชินแล้วโหได้อะ L step Grapevine double knee สองท่าแค่นั้นเองนะครับ Grapevine double knee สุดท้าย L step Grapevine double knee L step Grapevine double knee Step charge เลิศอะสุดยอด